คลิปนี้มาเบิ่งจุดตรวจเช็คจุดบำรุงรักษานะครับของแทรกเตอร์ M7508 นะครับเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งพร้อมกันครับ ครับผมหลังจากที่เขาได้รับรถไปใช้งานแล้วนะครับ จุดตรวจเช็ค หลักๆนะครับอันดับแรกก็คือ ระบบเครื่องยนต์นะครับทุกคนครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับระบบการเผาไหม้แบบ Direct Injection นะครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่75แรงม้านะครับ CC เครื่องยนต์อยู่ที่ 3,300 CC นะครับ จุดตรวจเช็คหลักๆก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ชุดกรองนะครับเปลี่ยนตาม ชั่วโมงการทำงานนะครับ ที่อยู่กับเครื่องนะครับก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองโซล่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองดักน้ำนะครับกรองดักน้ำนี่มีหน้าที่ดักน้ำจาก ที่ผสมมากับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโดยสิมีลูกยางแดงๆนะครับ ลอยอยู่นะครับถ้าลูกยางตัวนี้ลอยขึ้นก็แสดงว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมีน้ำผสมครับจะถอดออกมาทำความสะอาด นะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ หม้อน้ำก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ครับจุดเช็คหลักๆก็คือหม้อพักน้ำนะครับ หม้อพักน้ำสิมีระดับมาตรฐาน กำหนดมาให้แล้วนะครับ พยายามเอาน้ำยาหล่อเย็นเพิ่มนะครับพี่น้องครับ น้ำที่อยากห้ามพี่น้องก็คือน้ำบาดาลนะครับ ระบบ กรองอากาศนะครับเป็นกรองอากาศแบบแห้งนะครับ แบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ กรองอากาศนะครับวิธีตรวจเช็คนะครับสิมีกิ๊บล็อกอยู่4ตัวนะครับ นี่นะครับปลดกิ๊บล็อกออกนะครับ แล้วก็จะเห็นกรองอากาศที่ทางในครับ กรองอากาศนี่ถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับรูปลักษณ์หน้าตากรองอากาศของ M75 ก็สิประมาณนี้ครับ ครับถัดมาจากกรองอากาศนะครับก็จะมีชุดควบคุมไฟนะครับ เป็น ฟิวหลักนะครับ ก็จะมี 50 แอมป์นะครับกับ 40 แอมป์นะครับ ตามรูปเลยครับ จุดถัดมาครับทุกคนครับ จุดสำคัญเลยครับ ตัวนี้คือจุดเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เป็นการวัดนะครับดึงออกมาได้เลยครับ น้ำมันเครื่องนะครับ มาตรฐานต้องอยู่ขีดบนนะครับ ขีดบนนะครับ หรือว่าลดลงมานิดหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ อันตรายครับ เช็คดูแล้วปกติก็เสียบเข้าไป นะครับ จุดเช็คน้ำมันกับจุดเติมน้ำมันเครื่องอยู่จุดเดียวกันเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์รวมนะครับ ชุดนี้สิมี แยกเป็น 5 แอมป์ 10 แอมป์ 15 แอมป์ 20 แอมป์นะครับ วิธีแกะก็ดึงออกมาได้เลยครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ภายในครับ ครับผมขยับลงมานะครับ จากเครื่องยนต์นะครับ จุดเช็คน้ำมันที่สำคัญอีกจุดนึงก็คือ จุดนี้นะครับ นี่ครับ จุดนี้จุดเช็คน้ำมันคันหน้านะครับ จุดเช็คกับจุดเติมนะครับ อยู่นำกันเลยนะครับ กะประมาณว่าเติมเข้าไปจนไหลออก รูรางนะครับ แล้วก็ถือว่าปกตินะครับเวลาเช็คก็คือขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ถ้าน้ำมันไหลออกมาก็แสดงว่าปกติ ถ้าน้ำมันบ่มีน้ำมันไหลออกมาก็เพิ่มเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ของชุดคันหน้าครับ ครับผมต่อมาก็จะเป็น ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ รุ่นนี้ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะ อยู่ที่ประมาณ น่าจะ60 65 ลิตรประมาณนี้นะครับ รองรับน้ำมัน B20 พร้อมนะครับ จุดต่อมานะครับ มาเบิ่ง ข้างหลังครับ ระบบยกอุปกรณ์ 3 จุดนะครับ จุดเช็คน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ก็คือจุดนี้ครับ เป็นการวัดที่กันครับทุกคนครับ นี่ เหมือนกันครับอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับให้อยู่กำหนดที่ขีดบนนะครับ จุดเติมก็ อยู่ใกล้ๆกันครับนี่ครับ ระบบยกนะครับเป็นกระบอกไฮดรอลิก2กระบอกนะครับ น้ำหนักยกสูงสุดน่าจะอยู่ประมาณที่ 2,300 กิโลนะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ แล้วก็ไฮดรอลิกนะครับ จะมีกรองอยู่สอง โตนะครับ คือจุดนี้นะครับ อยู่ติดกับปั๊มไฮดรอลิกเลยครับ นี่ครับ เวลาเปลี่ยนกะเปลี่ยนพร้อมน้ำมันทุกครั้งนะครับ หลังจาก ตรวจเช็ค จุดต่างๆตามที่ผม ไล่มาแล้วนะครับเนาะ ก็ยังมี จุด อัจจระบีนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ มาจากโรงงานนะครับ ลูกหมากสิบ่มีหัวอัจจระบีนะครับ สิบ่มีอยู่จุดนี้นะครับ นี่นะครับ หัวหนึ่งนะครับ แล้วกะของชุดตุ๊กตาคานหน้านะครับ ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ นี่ครับตัวหลัง นะครับ ควรอัดเป็นประจำนะครับ ชุดคานหน้าสำคัญครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ ลูกหมากมาจากโรงงานนะครับบ่มีหัวจระบีมานะครับ แล้วก็ ทางหลังนะครับ จุดจระบี นี่นะครับ จุดหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ข้างล่างนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดอัจฉริบี แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดควบคุมระบบอัตโนมัตินะครับ ครับผมนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ประกอบในการตัดสินใจนะครับ ว่าแทรกเตอร์รุ่นนี้เหมาะสมสำหรับการใช้งานของเจ้าของบ่นะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ พี่น้องติดต่อหา ช่างไหมโดยตรงได้ที่ 094-996-9983 นะครับ 094-996-9983 นะครับ หรือว่าที่คูโบต้าชัยภูมิทุกสาขาก็ได้นะพี่น้องเนาะ โอเคครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งจุดใดอีก เดี๋ยวจั่งค่อยว่ากันนะครับเนาะ ให้พี่น้องมีความสุขหลายครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ